ทุกท่านครับส่งเสียงกรี๊ดดังๆครับนี่คือ Friends of SF ครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย
สวัสดีครับพี่แบมครับ
้ สวัสดีครับเตนนนท์เจมีไนน์โฟร์ทนี่เป็นไงบ้างทุกคนหล่อไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหหน้าร้อนเนี่ยต้องยกให้ไทยนะแต่น่ารักกว่าใครเนี่ยต้องยกให้4คนนี้เลย ทักทายเลยครับวันนี้คนมากันเพียบนอกจากที่นี่แล้วยังมีไลฟ์ถ่ายทอดสดชั้น 8 ที่นี่เลยนะฮะแล้วก็ที่ทั้ง
ใช่ค่ะ
Facebook แล้วก็ YouTube SF Cinema อีกด้วยเชิญทั้ง4คนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Friends of SF ครับ
เรา Friend of SF นะครับ
ครับผมเตนะครับ
ผมณนนท์ครับ
ผมเจมีไนน์ครับ
ผมโฟร์ทครับผม
อันนี้เขามีแอบไปซ้อมกันมาด้วยนะ
ไม่พร้อมเลยไม่ได้
เอาใหม่ไหม
น่าจะพร้อมเลย
พี่วีว่าตรงเนี้ยเขาแบบเมื่อกี้ไม่ได้ยินเอาใหม่ไหม
เอาใหม่ไหม
ได้ครับ
ได้ครับได้
เอาใหม่นี่ feedback ต้องดีกว่านี้นะ feedback ส่งกำลังใจให้แบบเต็มๆเลยนะเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา Friend of SF ครับ
เรา Friends of SF ครับ
ครับผม
ได้ยัง
ได้เลยไหมครับ
ได้นะได้นะ
ได้แล้วค่ะก็ทักทายทุกคนที่ชมอยู่ทางไลฟ์นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ครับก็สวัสดีชาวไลฟ์ทุกคนด้วยนะครับผม เดี๋ยวเป็น
แล้วไลฟ์อ่ะ
เป็นอันนี้วันนี้มาเรามาในคนละตำแหน่งครับผมเป็นมักเน่ครับ มักเน่
อ๋อ
โค้ชจะเป็น
เป็นพี่ใหญ่
พี่ใหญ่
พี่ ใหญ่ครับผม
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเป็นตัวแทนน้องๆ
นี่
ครับ
เอาแล้ว
ยกมือไหว้เลยยกมือไหว้ท่านประธาน
ครับสวัสดีครับ ดีใจมากที่ได้มาเจอแฟนๆครับที่นั่งอยู่ทางโรงหนังแล้วก็ทางไลฟ์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
นี
ท้ายสุดเจมีไนน์ค่ะ
่
International Fans ที่ชมอยู่ทางไลฟ์เจมีไนน์บอกว่าเจมีไนน์อีกแล้ว
Hello international fans if you're watching through the live streaming today. Hello ครับชาวเน็ตครับถ้าดูอยู่ที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ
ดีมากดีมากอ่ะเรามีเรื่องพูดคุยกันเยอะมากๆเนาะ Friends of SF เรามานั่งพูดคุยกันดีกว่าเชิญ
ค่ะ
ได้เลยครับ
เลยเชิญเลย
ครับ
ตามสบายครับมาอันนี้ที่ผมฮะยกเว้นคุณจะเอาเพจสคริปต์ไปด้วยนะคุณเต <laughs> โอ้ยสี่คนนี้ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งมากๆเลยนะฮะถามความรู้สึกกันก่อนเลยดีกว่า
ครับผม
ว่ารู้สึกไงบ้างที่ได้มาเป็น Friends of SF ใครตอบก่อนดี พี่ใหญ่น้องเล็ก
อ๋อมังเน่ก่อนนะ
มักเน่หมายถึงผมอะครับ พี่
เอางั้นพี่ก่อนเลย
เอาพี่เต้ก่อนก็ได้
เชิญเลยครับ
ครับผมก็ดีใจมากนะครับก่อนอื่นดีใจที่ได้ทำงานกับทาง SF นะครับแล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับน้องๆอีก3คนเพราะว่า
อ๋อ
เป็นกลุ่มที่แบบไม่เคยทำงานด้วยกันเป็นกลุ่ม4คนนี้มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกใช่แล้วก็อีกดีใจหนึ่งคือดีใจมากที่จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเดีย
อืม
ได้แชร์ประสบการณ์การดูหนังแล้วก็ประสบการณ์การดูหนังอรรถรสการดูหนังที่ดีที่สุดให้กับเฟรนด์ทุกคนครับผมทั้งในเรื่องของแบบระบบภาพระบบเสียงความสบายของที่นั่งรสชาติของป๊อปคอร์นที่อร่อยนะครับแล้วก็
นี่ ครับ ครับ
ความพิเศษแพ็กเกจที่ความคุ้มแบบ
อืม
plus plus เนี่ยอยากดีใจที่แนะนำสิ่งนี้ให้ทุกคนครับ
พี่ใหญ่ตอบครบเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ผมไม่มีอะไรตอบละ
<laughs> นี่แต่จะว่าไปพี่ใหญ่นี่ จะเป็นณนนท์ก็ไม่ผิดใช่ไหมพี่มิ้น
เรียกได้นะ เพราะว่า
เพราะได้ชวนกันเข้าวงการแล้วเข้าก่อนนะครับผม
<laughs> อันนี้เราได้เชิญกันเข้าวงการ
เข้าวงการเข้าวงการ Friend ใช่ไหม
แล้วก็เชิญในการเข้าวงการ Friends of SF ด้วย
เออเป็นไงบ้าง
ครับก็ดีใจมากๆครับได้เป็น Friends of SF ปีที่2แล้วก็รู้สึกว่า เราชอบดูหนังอยู่แล้วเราเป็นคนชอบดูหนังมากๆอะไรเงี้ยแล้วเราเรียนสายหนังมาด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนว่าเราก็เป็นตัวแทนที่จะแบบว่าเชิญชวนทุกคนที่จะกลับมาดูหนังในโรงภาพยนตร์อย่างเงี้ยครับเพราะว่าการดูหนังในโรงภาพยนตร์เนี่ยมันจะได้
อืม
ประสบการณ์การดูหนังหรือว่า cinematic experience ที่มันต่างจากการดูแบบ
โอ้ย
อ่ะเป็นไง
นี่
เนี่ย
เป็นไง
เขาลงในเชิง detail นะครับสองคนเดี๋ยวเตรียมไว้เลย
เออ Cinematic Experience เลย
แล้วสองคนเนี้ยชอบลอกผมด้วยไม่รู้ เรารู้สึกว่าการดูหนังในโรงมันให้ความประสบการณ์ที่มันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจที่ได้เป็นตัวแทนในการเชิญชวนทุกคนครับ
นี่อ่ะคนต่อไปเจมีไนน์ครับคือถามความรู้สึกที่ได้มาเป็น Friend of SF แล้วก็ SF คือเป็น friend กับเราในรูปแบบไหน
เป็น friend กับผมในรูปแบบไหนเหรอ
อืม
รูปแบบความชิลแล้วกันครับ มาชิลในโรงหนังครับ
เออ เนอะ
เพราะว่าผมเนี่ยดูหนังตั้งแต่เด็กอยู่แล้วผมเป็นคนชอบดูหนังครับแล้วก็ พอได้มาเป็น Friends of SF เนี่ยก็ดีใจครับที่ได้มาดูหนังใน SF เพราะว่า ภาพแสงสีเสียงอะไรพวกเนี้ยดีอยู่แล้วอันนี้คือดีแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วก็ ทั้งความคุ้มของราคาในการเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยโอ้มันสุดยอด
นี่
มันปังมาก
อ่าฮะ
ผมก็เลย ดีใจครับดีใจมากเลยครับที่ได้เป็น Friend of SF ครับ
เยี่ยมมากโฟร์ทครับอ่ะ
คนสุดท้ายด้วยเรา
โอ้ยทำไมรู้สึกกดดันจังเลยอะพี่ ตายแล้วไม่ใช่ก็ชอบดูหนังอยู่แล้วครับก็ยิ่งเป็นที่ SF โรงหนังที่โซฟาสบายมากครับโดยเฉพาะ แบบเตียงผมอยากไปลองมาก
The best ฮะ
ใช่แล้วที่เซ็นทรัลลาดพร้าวใกล้บ้านผมด้วยครับที่จะเปิดใหม่ใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะสาขาที่3นะ
นี่เป็นนักเรียนแถวหน้าตั้งใจฟังมากเมื่อกี้
อ่า
ใช่นั่งอยู่ข้างบน
<laughs> เยี่ยมมาก
ใช่แล้วก็ เมื่อกี้จะพูดอะไรนะเดี๋ยวนะ คิดไว้ในหัว
แวบไป The Best
เออเออเออ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวค่อยคิดออกแล้วค่อยเดี๋ยวผมพูดนะผมจำไม่ได้
<laughs> ไม่เป็นไรสบาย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 เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของความสนุกความสบายการ
ครับผม
enjoy กันอยู่แล้ว
ครับ
ถามพี่มิ้นบ้างดีกว่า ว่าทำไมถึงต้องเป็น 4 คนนี้ครับ ที่เป็น Friend of SF
จริงๆต้องขอบคุณน้องทั้งสี่ด้วยที่ยอมมาเป็น Friends of SF กับเรานั่นจริงขอบคุณพี่ถาด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
GMMTV นะคะวันนี้คุณพ่อแอบมาชี้
ไอ้ คุณพ่อมาด้วยนะฮะคุณพ่อ
ใช่ค่ะก็ต้องบอกเลยว่า จริงๆทั้งสี่คนเป็น Friends ที่น่ารักของพวกเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆเป็นคนที่มี
ครับ
character ที่แตกต่างกันเลยนะคะอย่างณนนท์เนี่ย ก็เรียกว่าเป็นสายเนิร์ดหนัง
อืม
อันดับตำแหน่งคนดูหนังเยอะที่สุดเนี่ยมินยกให้เขานะเอาจริงๆนะ มินว่าเผลอๆนี่อาจจะดูหนังเยอะกว่าพนักงาน SF นะคะ
จริงเหรอ
เขาเคยทำสถิติดูหนังวันเดียวนะแบม7เรื่อง
เดี๋ยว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 พูดเป็นเล่น
จริงเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
7เรื่อง
ก็คือเหมือนผมไปแต่เช้ามาตั้งแต่แบบรอบแรกเลย แล้วก็ซื้อตั๋ว
เออ
แล้วก็พอออกมารอบไหนได้ก็เข้าโรงต่อเลย
แบบแรนดอมอย่างนั้นเลยดูจาก
ใช่แบบ random เลย
ตาราง
ดูจากแค่ตารางไม่ได้ดู trailer ไม่ได้ดู teaser ไม่ได้อะไรเลย แค่ดูรอบที่ได้แล้วก็เข้าไปดูเลย
อืมตัว
ใช่
เพราะฉะนั้นตัวจริงเรื่องดูหนังเนี่ยยกให้เขาพี่เตจริงๆก็ไม่แพ้กันแล้วยิ่งพี่เตเนี่ยจะเด่นเรื่องการรีวิวเพราะเขาสามารถที่จะเขียนแล้วทำให้คนเฮ้ยอยากดูได้เงี้ยส่วน
จริง
Gemini Fourth ที่เป็นตัวแทนของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาค่ะความสดใสความสนุกนะและอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆค่ะก็เรียกว่าเป็นเซต VR Friends of SF ที่สนุกมากๆค่ะ
เนอะเอาล่ะทุกคน moment ต่างๆ moment ที่น่ารักสนุกๆนะฮะติดแฮชแท็กกันด้วย SF Super Friends เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทั้ง4คนเข้าไปดูกันอย่างแน่นอนนะครับ มามีการถ่ายทำโฆษณากันไปด้วยถูกต้องไหม
ครับผม
ครับเชื่อว่าทุกคนอยากดูก่อนที่เราจะไปดูกันอ่ะคืออยากให้เล่าให้ฟังการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างและถ่ายทอดเรื่องอะไรบ้างแชร์ให้ฟังหน่อยครับ
เอาครับ
ก็การถ่ายทำโฆษณาในรอบนี้นะฮะเราก็จะอย่างที่พี่เมนเพิ่งพูดไปเลยก็จะมีเล่าเกี่ยวกับ SF Plus
อืม
สิทธิพิเศษต่างๆ ที่แบบว่า
อืม
มีเมื่อกี้ดูหนังกี่เรื่องนะ100เรื่อง
สูงสุด100 เรื่อง
สูงสุด 100เรื่องใช่ไหมใช่มันก็จะมี
นี่คุณเนี่ยแหละทำให้มีสถิติมันยกขึ้น ถูกไหมฮะคือแบบว่า
พี่พูดอย่างนี้เนี่ย แฟน SF เขาจะด่าผมเอานะ
<laughs> ไม่ชมสิ
เราตั้ง benchmark
ใช่ชมสิ
อ่า
เพราะว่า reward ก็คือเพิ่มมากขึ้น
ใช่ reward เพิ่มมากขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะว่าสมัครฟรีแล้วก็รับทันทีตั้งแต่
เออ
plus แรก
นี
นี่เป็น่ไงล่ะ
เป๊ะเป๊ะ
เขา reward ไม่ได้เยอะธรรมดานะครับเขาเยอะแบบ plus plus นี่คือ key ของเขาเลยเยอะแบบ plus plus ยิ่งดูเยอะยิ่ง
อ่า
plus เยอะครับก็คืออย่างที่นนท์บอกเยอะสูงสุดถึง100เรื่องเลย
อ่าฮะ ใช่เยี่ยมมากก็คือ
ครับผม
SF Plus ก็จริงแต่ว่ามันแบบไม่ใช่ plus เดียวอะ
plus plus
reward มัน plus plus ขึ้นไปเลยครับ
ใช่ครับ
อ่ะ น้องๆสองคนล่ะ
ครับ ของผมก็มีเหมือนกันครับด้วยความที่เราเป็นนักเรียนนักศึกษา
นี่
เขาก็มี plus Act เพิ่มให้กับนักเรียนนักศึกษาเหมือนกันครับ
อ่าฮะ
อะไรดูอะไรกันนะ
หล่อเชียว
เราถึงยังไม่เคยเห็นเลยสักคน
เอ้ย <laughs> อ่ะก็คือ plus Act เพิ่มเนี่ยสำหรับนักเรียนนักศึกษาเนี่ย
นี่มันอยู่ ด้านหน้าตรงนี้
จะราคาเริ่มต้นแค่69บาทก็คือถูกมากคุ้มมาก
ใช่
ใช่
แบบ69 บาทคุ้มมากๆครับแล้วก็มีแบบ senior ด้วยเริ่มต้น 79 บาทแล้วก็มีอีกหลายแพ็กเกจเลยเป็นแพ็กเกจพิเศษแล้วแต่แบบสไตล์ของแต่ละคนใช่ไหมครับพี่เต
อ่าฮะ
ใช่ครับอุ้ยรู้ได้ไงว่าอยากพูด คืออย่างสมมติของเตนะเนี่ยเตแพ็คที่เตรู้สึกว่าคุ้มและเตชอบที่สุดคือ My Pack My Pack เนี่ยจ่าย500บาทได้ทั้งหมด6สิทธิ์6สิทธิ์นี่คือการดูหนัง1ครั้งเนี่ยคือ1สิทธิ์แล้วก็จะเป็นป๊อปคอร์นกับเครื่องดื่มอ่ะครั้งหนึ่งไซส์
อืม
L เนี่ย1สิทธิ์500บาทเนี่ยทั้งหมด6สิทธิ์เราจะเลือกยังไงก็ได้ว่าเราจะเอาแบบแบบเราสามารถ manage ได้เองเลย
เออ
ใน500บาทนี้ใช้เวลาได้1เดือน
คุ้มมาก โอ้ดีมาก
ก็คือตกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ถึง 10
เด็กเศรษฐศาสตร์ค่ะ
ถือว่าคุ้มมากครับ ก็คือสิทธิ์หนึ่งก็คือตกสิทธิ์ละประมาณไม่ถึง100
เออ
100นี่คือปกติที่พิมบอกเนี่ยอย่างป๊อปคอร์นไซส์ L กับเครื่องดื่มก็เกิน100ไปเยอะแล้วอ่ะแล้วนี่คือดูหนังไม่ถึง100สิทธิ์ป๊อปคอร์นกับเครื่องดื่มไซส์
ใช่ค่ะ
L ไม่ถึง100คือคุ้มมากๆครับ
คุ้มมาก
My Pack อันนี้แนะนำเลยนะครับทุกคนใช่
นี่ แต่ My Pack เราจะสู้ My Six Pack อะฮะ
โอ้ย
คุณเตฮะ
ผมว่าสู้ได้ครับ
<laughs> สู้ได้นะเพราะดีลเขาดีจริงๆดีลเขาดีจริงๆ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพี่มิ้นการถ่ายทำทราบมาว่าวันนั้นกว่าจะหาคิวทั้งสี่คนได้ก็แบบยากมากเหรอฮะ
ยากมากค่ะแต่ว่าแบบน้องๆน่ารักมากยอมแบบว่าถ่ายทำด้วยกันแบบทั้งหมดทั้งแบบภาพยนตร์หนังโฆษณาภาพนิ่งเนาะทุกอย่างอยู่ในวันเดียวก็คือกองจะอยู่ติดกันเลยค่ะแล้วสี่คนนี้ก็ต้องวิ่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 งวนๆกันทั้งวัน
ครับ โอ้
เราเริ่มตั้งแต่เช้า
ไม่เราเริ่มเช้ามากเพราะผมต้องไปต่างประเทศใช่ไหมมันก็อย่างเป็นที่มาที่บอกผมเจอโฟร์เดินออกมาจากรถตอน6
ไปต่างประเทศต่อ
โมงแล้วเดินแบบหน้ามูๆมาเหมือนเพิ่งตื่นนะครับ
มูจู
ก็เลยกลายเป็นน้องมูจุเลย
<laughs> เดี๋ยวได้ดูกัน เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอน แต่ว่าพี่มิ้นมีเซอร์ไพรส์อะไรเพิ่มเติมอีกป่ะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่า 4 คนมาแล้วก็เรียกว่าเราก็มีแพ็กเกจพิเศษนะคะที่จริงๆตั้งใจทำให้ลูกค้าทุกคนของ
อืม
SF อะค่ะ ก็คือ SF Super Friends Package ค่ะ
อืม
เป็นแพ็คที่เรียกว่าคุ้มที่สุดของ SF เลยนะคะ Super Friends Package เนี่ยจะมีตั๋วหนัง 4 ใบค่ะ แล้วก็มี Combo M ให้ 4 ชุด แล้วก็แถมสิทธิ์ในการ pass แพ็คนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Kid Student General หรือ Senior ก็ได้นะคะ
เออ
ทั้งหมดนี้เนี่ยในราคาเพียงแค่ 1,000 บาท จากปกติ 1,660 บาทนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายแค่ 10,000 เซตเท่านั้นค่ะ
อืมหือพิเศษสุดๆน้องๆเออ
ใช่ อย่างที่พี่มินพูดไปเลยครับ
ครับ
คุ้มมากๆ4ตั๋ว4 combo set แล้วก็1สิทธิ์ในการ plus ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่า แล้วมันมีเหมือนจะมีหน้าพวกเราด้วยใช่ไหม
ใช
ใช่
่
ใช่
ใช่
คือในเซตเนี่ยมันจะ
ผมจองนะพี่มินอันเนี้ย
มีการ์ด
เดี๋ยวคุณจะไปแย่งหมื่นสิทธิ์นี่นะ
ไม่คือผมเป็นคนคือพอพี่มินเนี่ยแหละเป็นคนที่ทำให้ผมอะสะสม collectible ticket ของ SF ทุกครั้งที่มีอ่ะผมก็จะบอกพี่มินว่าพี่มินครับรบกวนเก็บให้หน่อยเพราะว่าพี่มินเป็นคนเอามาให้แล้วแล้วผมเป็นคนประเภทที่ว่าต้องสะสมอ่ะ
เออ เออ
พอมีแล้วต้องมีให้ครบ
อ๋อ
ใช่
เออเออ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ 10,000 สิทธิ์ก็จะเหลือ 9,994 96 แล้ว
99
เริ่ม
96อ๋อหักแล้ว4คน
ก็เอาไปแล้ว
รีบรีบนิดนึงนะครับผมตอนนี้หายไป
ใช่
4 แล้ว
โอ้โห
แล้วในเซตนะครับก็จะมีSF Plus Card นะครับที่เป็น Edition ที่เป็นหน้าพวกเรา 4 คนเป็นการ์ดแบบนี้เลยครับแต่เป็นหน้าพวกเรา 4 คนแล้วก็ยังมีไอตัวที่นนนท์บอกครับเป็น
SF Plus Collectible
SF Collectible ใช่เป็นหน้าพวกเรา 4 คนอย่างละใบแล้วก็มีรูปรวมอีกหนึ่งนะครับ5ใบคือไม่ต้องสุ่มเลยว่าจะได้ของใครคือได้ครบหมดเลยทุกคนครับ
อืมพี่มิ้นเอาจริงให้หมดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่แล้วจริงๆก็คือยัง
นี่
ยัง
ยังอีกเหรอ
ยัง
ยังไม่หมดด้วยเหรอ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
จริงๆคือในกล่องเนี่ยในเซตเนี่ยจะมี lucky card ให้ด้วยแล้ว lucky card เนี่ยในกล่องอะคือมันจะมีเป็นสิทธิ์ครับเป็นสิทธิ์อะไรครับน้องโฟร์ทครับ
สิทธิ์นะครับสิทธิ์
อะไร
ทำหน้าที่พิธีกรแทนแล้วหนึ่ง
ไม่สิทธิ์มาเจอพวกเราครับในงาน SF Friend เอ้ย SF Super Friend Special Meet กับพวกเรา
เน่
อ่า
ครับใช่รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผมได้เจอพวกเราทั้งสี่
ใช่ครับพี่ใหญ่
ครับนี่
นี่คือรับบทมักเน่ไปเลยอ่ะ อายุเท่าไหร่นะ
20 กว่าๆ10 ปลายๆ
อ๋อโอเคเป็นมักเน่ได้อยู่สบาย
ให้หมดนี้จริงๆเหรอพี่มิ้น
ให้หมดเลยค่ะว่าจริงๆจริงๆมันจริงๆคุ้มตั้งแต่ตัวแพ็คที่แบบลูกค้าได้แหละนะคะทั้งแบบตัวหนัง
เออ
combo แล้วก็สิทธิ์ในการ pass pack ค่ะแต่ว่าเราก็มีแถมพิเศษของแบบภาพของน้องๆไปด้วยนะคะเป็น
ครับ
limited edition ค่ะทั้งหมดนี้นะคะจำหน่ายแค่ 10,000 เซตเท่านั้นแล้วก็
ครับ
เริ่ม pre-order ได้ทางออนไลน์นะคะในวันที่ 1 มิถุนายนแล้วก็ที่ SF Cinema ทุกสาขา 15 มิถุนายนค่ะ
โหปรบมือให้กับ SF หน่อยได้ไหมฮะ คือจัดให้กับคุณลูกค้าทุกคนเลยนะครับเพราะว่าดูแลคุณลูกค้าด้วยหัวใจเลยจริงๆกับโปรโมชั่นกับแพ็กเกจกับแคมเปญดีๆแบบนี้ตลอดปี 2023เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งก็จริงๆแล้ว 1 มิถุนายนนี้ก็อาจจะเหลือ 9,996 สิทธิ์แล้วนะคะเพราะว่า
นั่นน่ะสินะ
4 คนนี้น่าจะกดก่อน
ครับผม
แต่ว่าไหนๆแล้วก็ให้4คนนี้แยกไปเลยแล้วกันแล้วก็ 10,000 สิทธิ์เต็มเลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
โอเคอ้าวจะว่าไปเราเป็น Friends of SF ใช่ไหม
ใช่
ครับ
ต้องมาทดสอบความรู้ทดสอบความแม่นยำกันหน่อยดีกว่ามีอะไรมา challenge ลุกเลยดีกว่าลุกเลยดีกว่ามีมา challenge กันหน่อยดีกว่าทีมงานฮะ เซตเวทีกันเลยดีกว่าเพราะเราพร้อมที่จะเข้าสู่ช่วงต่อไปตรงนี้อยู่แล้ว SF Super Friends Challenge นั่นเอง
Oh yeah
มา มากันทั้ง 4 คนขนาดนี้ เมื่อกี้ฟังดูเหมือนแม่นนะ แต่ว่าเรามีเหมือนเกมนะพี่มิ้นนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่จะให้แบบว่าดูซิว่าถ้ามีเจอตัวหลงตัวหลอกอะไรเนี่ย ยังจะแม่นขนาดนั้นหรือเปล่า
ครับ
ใช่
แต่เมื่อกี้นันนนท์ก็แบบเป๊ะอยู่เป๊ะอยู่
เฮ้ย
อ่า
เป๊ะอยู่แล้ว แล้วก็
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าผมบอกทุกคนนะฮะว่าเจมีไนน์โฟร์ทเนี่ยเป็นคนที่จำรายละเอียดต่างๆได้แม่นมาก
กระดานรอด
แม่นมาก
พี่ณนนท์เด็กรุ่นใหม่ครับเขาเด็ก
เด็กรุ่นใหม่
ใช่
รุ่นใหม่ไฟแรง
ความจำดีมากๆเลยครับ
อ่ะ เออ
ใช่ไหมเจมีไนน์
ครับ ครับ
<laughs> ใช่ไหมโฟร์ท
ใช่ครับ
โอเคก็เดี๋ยวมันลุ้นกัน เดี๋ยวมาดูจากนี่แหละ
ใช่ค่ะ
SF Super Friends Challenge นะฮะ
อ่า
ด้านหลังตรงนี้เลย นี่เลยครับ
ค่ะ
นี่คือบอร์ดคำตอบ แต่คำตอบนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบว่าคำตอบที่ถูกคำตอบที่ผิดปนๆกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เรามีคำถามอยู่ซึ่ง ต้องตอบกันเป็นทีมต้องใช้ทีมเวิร์ก
ใช่ค่ะเพราะว่าเรามาเป็นทีมเราเล่นกันเป็นทีมนะคะแล้วก็ทุกคำถามเนี่ยคือคำถามที่เราเล่ากันไปตลอดในการที่เราจัดงานกันมาค่ะแบมก็คือตั้งแต่ตอนช่วงมินเองแล้วก็ช่วงของน้องๆด้วย
ถ้าถูกต้อง งั้นคือไม่ยากเลยไม่ยาก
ใช่ค่ะ
โอ้
เลยน้องๆตั้งครับ
ซึ่ง คนที่อยู่ในโรงภาพยนตร์นี้ก็สามารถร่วมเล่นได้ด้วยนะคะเอ๊ะเมื่อกี้ที่เราพูดกันไปยังจำได้หรือเปล่ารวมถึงคนที่ดูไลฟ์ก็อาจจะจำแบบว่า test ด้วยก็ได้ค่ะ
เหมือน feel สอบเลยนะครับ
ไป
ตะโกนมาช่วยน้องๆก็ได้นะคะถ้าหากว่า
คนที่ดูไลฟ์อะพิมพ์คำตอบกันเข้ามาได้เป็นกำลังใจให้แต่ว่าน้องๆก็อ่านไม่ได้อยู่ดีเพราะเราไม่ได้ขึ้นจอ
ครับ อ่า
ไม่มีคอมเมนต์อยู่ดี
แต่คนตรงนี้ตอบในใจพอเราจะต้องวัดความรู้ทั้ง4คนนะ
ได้ครับ
ครับ
อุปกรณ์ยังไม่หมดอุปกรณ์ยังไม่อย่าเพิ่ง
ยัง
อุปกรณ์
ยัง
ไม่หมดด้วย
ยังไม่หมดอุปกรณ์มาเพิ่มฮะเราต้องเพิ่มความท้าทายหน่อย
ไม่หมด
ถ้าตอบผิดนี่ถือว่า
ตอบผิดนี่ไม่ได้ตำแหน่งอาจจะมีการเปลี่ยนกันเลยที
อะไรนี่ปิดตาเหรอครับหรืออะไร
โอเคโอเคได้
เดียว
เดี๋ยวเราตัดสินกันวันนี้เลย
ยังไงนะ เฮ้ย
เดี๋ยวนะแต่ว่า
อ๋อผม
อ๋อ
คนที่อยู่ริมซ้ายริมขวาพี่มิ้นจะสามารถเป็นคนเลือกได้งั้นคือเราจะสลับตำแหน่งอะไรยังไงไหมฮะ
ใช่ วางแผนกันนิดนึงเร็ว
เอางี้
ว่าใครอยู่ด้านไหน
ทำไมจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งเกิดขึ้น
อ่ะโอเค
ไปฉุบเหรอ อ่ะเตโฟร์เป่ายิงฉุบ อ้าว <laughs> ยังไม่ได้ตกลงนะว่าแพ้หรือชนะ
ได้เดี๋ยวยูริ
4 ข้อเราจะไปกันไวๆเราจะไปกันไวๆมีเวลาจำกัดให้เพียงแค่แบบข้อละ15 วิอ่ะ
ใช่ค่ะแต่เราเชื่อว่าเขาทำได้ค่ะ
ติดผูกแบบห้ามให้หลุดเลย
อ่า
พี่มิ้
โอเค
นมั่นใจในตัวเรานะ
พี่
อันนี้คือเราต้องหันไปก่อนไหม
อันนี้ได้อันนี้ได้เลยอันนี้ได้เลย
ว่าเรา
เราต้องหันมาข้างหน้าก่อนทุกคนจะได้เห็นหน้าที่หล่อๆของเรา
อ่ะ อ่ะ
นี่ไงโอเคเห็นไหม
อ่า ก็ดูวุ่นวายเหมือนกันนะคะถ้าเราต้องเดินหมุนขนาดนี้
วายไง พี่มิ้นออกแบบว่าเกมมาให้วุ่นวาย <laughs> โอเค มาพร้อมนะทุกคนห้ามผิดนะ
ครับ
อ่ะ
ตำแหน่ง Friends of SF ค้ำคออยู่นะ
ได้ครับ
ผม
โอเค
มั่นใจมากครับ
โอเค อ้าว ข้อที่1ครับพี่มิ้นแล้วพี่มิ้นจะเป็นกรรมการใช่แล้ว
เฉลย ซึ่งคำตอบอ่ะมันช่วยไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นต้องตอบให้ถูกอย่างเดียว
ภายในเวลาที่กำหนดรีบหยิบคำตอบมานะอ่ะงานวันนี้มีชื่อว่าอะไรจับเวลาครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ดึงออกมาเลยดึงออกมาเลย
โอ้ย
ดึงออกมารัวมากรัวมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงไปด้วยกัน
รัวมากรัวมากดึงออกมา
ด้วยกัน ไม่ได้จะไม่ได้
ดึงออกมา10 วิสุดท้ายแล้ว
เจมินา
อันไหนอยู่ไหน ดึงเลยดึงเลย
ถูก
3 2 1เอาไปพี่บินเร็ว
นี่ครับผม
ถูก
งานชื่ออะไรครับ
ครับSF Super Friend ครับ
เย้ถูกต้องค่ะ
โอ้วุ่นวาย
โอเค โอเค ข้อแรกผ่านเยี่ยมมาก กว่าจะหาเจอ อ่ะ ต่อไปครับ ข้อที่ 2 ตั้งใจฟังถามว่า SF Cinema จะมีหนังดีหนังพิเศษที่บางทีเนี่ย ไม่มีโอกาสได้เข้าฉายโรง แต่ว่า SF Cinema เนี่ย ให้พื้นที่แล้วก็เอาเข้าโรง คัดสรรหนังดีเพื่อคนรักหนังนะฮะ เป็น tagline โปรเจกต์ของอะไร
นี่
โปรเจกต์อะไรครับ โปรเจกต์อะไรครับ
เอ๊ะ
สูง มั่นใจไหม
ให้พี่ใหญ่เป็นคนตอบครับ
SF Exclusive Movie ครับผม
เอ
นี่
ถูก
๊
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะเก่งมากแสดงว่าตั้งใจฟังอยู่ข้างบนใช่ไหมเนี่ยเก่งมากค่ะ
ไหมพี่มิ้น เยี่ยมมาก สองข้อผ่านไปเยี่ยมมาก ข้อที่ 3 ครับ ถามว่าการถ่ายทอดสดงานอีเวนต์คอนเสิร์ต โอ้โห เข้าจอยักษ์ของ SF Cinema ทั่วประเทศ exclusively at SF Cinema เท่านั้น เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร
หยิบได้เลยนะไปได้เลยไปได้เลย
จะตอบว่าอะไร จะตอบว่าอะไร จะตอบว่าอะไร
ใช่ป่ะใช่ใช่ใช่
โอ้โห นักเรียนหน้าห้อง
พูดสิมักเน่
Can you explain in English please?
Oh yeah, live streaming at SF Cinema, yeah.
Yeah.
Live Viewing at SF Cinema ถูกต้องค่ะ
ถูก
Yeah.
ต้อง
เฮ้ย
อ่ะน้องโฟร์ครับ
ไหน
อันนี้อะไรครับ
Giant Screen ครับ
สกรีน
ข้อที่สองครับ
Dolby Atmos ครับ
ครับผม อันที่สามฮะ
Digital Cinema 4K ครับ
ครับอันที่สี่ครับ
ครับ
และ Super Stadium Seat ครับ
ใช่ครับ feel เหมือนดูในสนามกีฬาเลยครับ
ครับ
โอ้โห feel นั้นเลย พี่มิ้นถูกหมดเปล่า
หมดเล
เยี่ยมมา
ยโอ้อุตส่าห์แบบ
ก
Yeah.
แปะตัวหลอกเนาะ
ข้อที่ถูกก็คือจะต่อสัญญาเพิ่มอีก1 ปีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน
เราจบคำถามเลยแล้วกันนะ
<laughs> มาข้อต่อไปครับ โรงภาพยนตร์ที่มีความ private ส่วนตัว มีอาหารจาก Water Laundry บริการนะครับ
นี่ NT
มีป๊อปคอร์นเครื่องดื่มตลอดการชมภาพยนตร์ และที่ยังไม่ต้องพูดให้จบเลยนะ
ยังไป
นี่
อันนี้สามารถประกอบ
เขาดูประจำเขาดูประจำ
คำถามพี่แบมได้เลยครับพี่แบมสามารถพูดต่อได้เลย
พูดต่อได้ใช่ไหมนี่
นี่เป็นการบรรยายสิ่งที่เราหยิบ มาเลย
NT First Class Cinema หรือเปล่านะ
ครับ
ที่สำคัญครับ สามารถสั่งป๊อปคอร์นเครื่องดื่มเพิ่มได้จากแอป โดยไม่ต้องเดินออกไปนะฮะ ต้องไปดูโรงภาพยนตร์อะไรคำตอบคือ
NT First Class Cinema ครับผม
ถูกไหมพี่มิ้น
นี่คือณนนท์เนี่ยตอนที่ดูหนังต่อกัน 7เรื่องอาจจะได้อันนี้แหละช่วยเพราะไม่ต้องออกไปหาอะไรกินไงสั่งเข้ามากินป๊อป
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเคล็ดลับที่ได้
คอร์นไส้ กรอก
7 เรื่องนี้เองนะใครอยากทำตามก็จัดไปนะฮะที่ SF World Cinema ได้เลยนะฮะ
ใช่ ครับผม
โอเค
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะไปกันต่อครับข้อที่ 7 โรงภาพยนตร์ที่มีความสบายที่สุดครับ นอนดูหนังบนเตียงระดับโลก The Best Cinema by Omas กำลังจะมีสาขา 3 ที่ไหนครับ
แล้วทุกคนวิ่งมา
เนี่ย
The Best New ใหม่
ถูกแล้วถูกแล้ว
แล้วเมื่อกี้จะ
ไม่คำถามคือสาขาที่สามสาขาที่สาม
ลาดพร้าว
ลาด
ที่ไหนเหรอคือสาขาเหรอครับอ๋อจะอ่าใช่โอเคโอเค
อะไรนะ ไอ้
สาขา 3 อยู่ไหนครับ
อันนี้คือถามว่าอะไรนะขอทีนึง
สาขา3นะครับ
ไหน
สาขา3นะครับจะอยู่ที่ SFX Cinema Central ลาดพร้าวครับ
สาขา 3 อยู่ไหน
ครับผม
ถูกไหมพี่มิ้น
ถูกต้องค่ะ ใกล้บ้านโฟร์ทนะเดี๋ยวโฟร์ทไปดู
เออทุลักทุเล
สบายสบายสุด
อ้าวข้อต่อไป SFX Coke เปิดความซ่าท้าให้ลองเอาอะไรก็ได้มาใส่ครับป๊อปคอร์นนี้ปีนี้จะเปิดที่ไหนครับ
ที่โฟนโฟนแน่เลยโฟน
ไม่ ทั่วประเทศ
ปีนี้จะเปิดที่ไหนครับ
ทั่วประเทศโฟนไหมทั่วประเทศ
เออเปิดที่โฟนโฟนแปลว่าอะไรอ่ะ เปิดที่โฟนโฟน
อยากตอบเห็นมันมี choice คืออยากตอบมีคำไหนตอบเป็นโฟนโฟนไหมครับ
ลุ้นดูลุ้นดู
ทั่วประเทศครับผม
ทั่วประเทศใช่ป่ะ
ใช่แล้วค่ะเจอกันทั่วประเทศนะคะกับ SFX Coke ค่ะ
เอออยากลองรสชาติใหม่ๆเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เต้กับนนท์ดูอยู่ข้างบนมันมีอะไรนะอุ้ยเนี่ยอยากกินเนี่ยยังไม่ได้กินเลย
เออ
เดี๋ยวเอาให้
รอดูรอดู
เดี๋ยวให้ชิม
คุณยื่นผมก็ต้องยื่นอ่ะ
นี่เลยเอาเหมือนรู้คำถามต่อไปเลย
ยังไงสิ
ป๊อปคอร์นโปรเจกต์พิเศษที่รับรองว่าแซ่บที่สุด คือป๊อปคอร์นที่ SFX ยำทำคือรสอะไรครับ
นั่น
นนนนนน
ไม่ใช่
รสยำปู
อยู่นู้น
อยู่นี่
อยู่นู้น
นี่นี่
เจอไหมเจอไหม มี
ผม
ต้มยำกุ้งอยู่นู้นด้วยนะ
ผมอยู่ริมกับเจมีไนน์เนี่ยคนจะเป็นคนที่
เออทำไมไม่ให้โฟนหยิบ
คนที่หยิบมาพี่เต้กับพี่
โฟนก็อยู่นู้นอยู่แล้วอ่ะ
ไหนบอกว่าจะให้น้อง
พี่ขอโทษ เออเรื่องรถโรงเรียนมันเยอะ
เรื่องรถโรงเรียน
โรงเรียนยังไงฮะ
รสไก่ทอดซอสยำปูครับ
รสไก่ทอดรสไก่ทอดซอสยำปูคำตอบถูกต้องไหมฮะ
ถูกนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เยี่ยมมากแหมถูกทุกข้อเลยนะเนี่ยอ่ะข้อต่อไปครับตั้งใจฟังนะคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโรงภาพยนตร์ มากกว่าการดูด้วยตาเปล่าครับ คือ The First อะไรครับ
นี่ SF Plus Concert
ไหน
SF Plus Concert
เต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 ฮะ
อยู่ไหนอะ
นี่เดี๋ยวเปิด
อยู่ไหนอะ
ต้มยำกุ้งป่ะ
เอาเดินเดินไปหยิบเดินไปหยิบแล้วนะทำไมมัน
First ต้มยำกุ้ง
ดิจิมอน
ลองดู The First ต้มยำกุ้ง
เมตา
โอ้ยพันหมด
โอ้
ดูความสามัคคี
เกือบจะข้อหักแล้วนะ
นี่เลยครับ The First Meta Reality Concert in Cinema ครับ
ถูกไหมครับพี่มิ้น
ถูกต้องค่ะ
อยากไปดูสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ
น่าดูน่าดู
คือมันมากกว่าการดูด้วยตาเปล่าเหรอพี่มิ้นพี่มิ้นฮะ
ใช่ใช่ค่ะรับรองว่ามีเทคนิคที่แบบพิเศษมากๆ
รอดูรอดู
มาติดตามชมกันค่ะ
โอเค 4 ข้อสุดท้าย ตั้งใจฟัง ข้อ 11 ครับ SF Plus ขยาย Rewards ไปถึงกี่เรื่อง
โอ้ข้อนี้ง่ายมากเลยอ่ะ
เหนียวมะม่วงอะไรแล้ว
อยู่ด้วยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไม่ใช่เรื่องอาหาร
ร้อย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 
ไม่ใช่เรื่องของหวานร้อยเหรอ
มักเน่จริง
นี่ครับ100เรื่อง
ค่ะ
เน่
ที่ ณนนท์แบบว่ายกมีนขึ้นไปนะฮะ
ครับ 100 เรื่องครับ
ใช่
เอาเลยจัดไป100เรื่องเลยนะ เยี่ยมมากครับ
เย้
ข้อที่ 12 SF Plus Plus Pack เพิ่มนักเรียนนักศึกษาดูหนังเริ่มต้นราคาเท่าไหร่
69 69
Super Fun Super Fun
อะไรแล้ว
ให้นักเรียนเขาตอบให้
เดี๋ยวสรุป
หนึ่งอายุไอ้คือคำถามคืออะไร
นักเรียนนักศึกษาตอบ หมายถึงว่านักเรียนต้องอายุเท่าไหร่ใช่ไหม69ใช่ไหมครับไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่
ราคาเท่าไหร่
พี่เต้
ราคาใช่ไหมครับ
อันเนี้ยนับว่าเป็นพันคนนะรู้เรื่องหมดเลยยกเว้น4คนนี้นะฮะ
ราคาป่ะครับ
ราคา
ราคา
นี่69
เนี่ยเราเดินก็ต้องเดินไป
ให้นักเรียนนักศึกษาเขาเป็นคน explain สิครับว่ามันเป็นยังไงสิ่งนี้
Plus Pack เพิ่มนักเรียนนักศึกษาราคาเริ่มต้นแค่69 บาท
นี่69 บาทถูกไหมพี่มิ้น
ถูกต้องค่ะคุ้มสุดๆเลยนะคะฝากด้วยนะคะ
โอเค คุ้มมาก นี่คือราคาที่ดีที่สุดเท่าที่ SF เคยทำมานะ อ่ะไปกันต่อ
เหนื่อยไหม แป๊บนึงพ่อเหนื่อย
เหนื่อยไม่ว่า
เหนื่อย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหนื่อยมากเลย
อย่าเพิ่งเหนื่อยเพราะข้อนี้ยากสุด
ทำไม
Friends of SF คือใครครับ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหยาก
เท่าที่จำได้นะเหมือนจำคนหนึ่งณนนท์ได้อะ
จำนั้นนนท์
ณนนท์อ่ะโอเค
อ่า เอ้ย
เตอ่ะงั้นเตหยิบณนนท์อ่ะ
เอ้ย
อ่ะ
ที่เหลือจำไม่ค่อย
ผมแบบเอ้ย
ที่เหลือว่าไง
ตอนนั้นผมจำเจมินายได้ผมจำเจมินายได้
อ่ะอ่ะอ่ะ
เจมินาย
เจมี่เจมี่
เจมินายเจมินายเจมินาย
เจมี่
เจมี่เหรอ เจมินายเจมินายเจมินาย
อ่า
เฮ้ยตอนนั้น ใคร
เอาจริงๆนะผม
จำได้ปะ
เหมือนจะคลับคล้ายคลับคาว่าเตะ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 อะไรสักอย่าง
ขนาดเอาดี
อ่ะพี่เตพี่เต
ลองดูลองอยู่นั้นดู
เฮ้ยหรือว่าต้มยำกุ้งดิ
ต้มยำกุ้งก็น่าสนใจนะ
ต้มยำกุ้งนี่ต้องเป็น
ก็คือ
Friend of แน่
ถ้าไป
เฮ้ยดิจิมอน
ถ้าใครยัง
ๆนี่จีมอน
ดิจิมอน
อยู่คนนั้นจะยังได้เป็น friend ต่อ
ๆโอ้ยมันหยิบ
โอ้โห
อ่ะ
โอเคครบพอดีเลย
เฮ้ยจำใคร อีกคนหนึ่งใครนะ
อ้าวนึกใครอ่ะ
ผมอ่ะเดี๋ยวผมด้วยดิ
ไงนี่ไงคนโฟร์เนี่ยโฟร์โฟร์
ลิ้นแล้วผม โฟร์
ไม่ใช่บนอันนู้นบนอันนู้น
คนไหนคนไหน
นู่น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 บอก
อ๋อนี่ใช่ป่ะโฟร์ดี
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ่า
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 โอเค
บอกแล้วว่ายากสุด
โค้ดของแคส
โฟร์
ต้องรอเรือก่อนแล้วค่อยทอทหารนะครับโค้ดที่ถูกต้องนะครับ
นี่
ครบไหมคะ
ก็ของผมนี่คือเป็นเตนะครับ
นับถือชื่อตัวเองไหม
แล้วก็ทททนะครับผมณนนท์
โอเค
ณนนท์แล้วก็
ดี
โฟร์
อันนี้ดีอันนี้ดี
เจไม่ได้ครับผม
นี
ก็เตะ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 ครับ
ค่รับ
ถูกไหมฮะ
ข้อนี้ยากมากเลยพี่ถูกไหมครับ
อันนี้ผมต้องถามพี่มิ้นหรือว่าถามสี่คนนี้
จริงๆข้อเนี้ย เราควรจะจบได้รวดเร็วมากเลย
แต่เราทำไม่ทัน
แต่เหมือนเราวนกัน
โอเคครับ
พี่มิ้นออกแบบเกมได้แบบว่า <laughs> festival ที่ใหญ่ที่สุดที่กำลังจะจัดขึ้นคือเทศกาลอะไร
F World
นี่ Multiverse ไหม ใหญ่ชัวร์
โอ้แม่นมาก
เดี๋ยว เอาไป
เลยอ่ะ
งานนี้ชื่อว่างานอะไรครับ
หายแล้ว
คุณณนนท์ครับ
World Film Festival ครับ
นี่
ใน
World Film Festival นะคะ 17-26 พฤศจิกายน
ถูกต้องนะพี่มิ้น
ร่วมไหมครับ
นี่
ไปร่วมครับร่
เยี่ยมมาก
วมครับ
โอเค
เอามีนี่อยู่ข้างหลัง
มาข้อที่ 5 Sigma Cine Stadium Presented by C2 มีความพิเศษ 4 ข้อ Big 4 คืออะไรครับ
โอ้
อันนี้ต้องหยิบกันคนละ
เดี๋ยว อันนี้ต้องหยิบ
อุ้ยแป๊บนึงนะ
อันนี้ต้องหยิบสี่อันนะ
ทำไมมีดิจิมอน Cinema 4K ด้วยอ่ะ
ดิจิมอนอยากดูดิจิมอนอ่ะ
อยากดูดิ
ไม่เอาไม่ใช่
พี่ไปหยิบมาสี่อัน
โด ดอบี้ก่อนดอบี้อ่ะ
อ่ะมีดอบี้ หนึ่ง
ไม่ต้องพี่อันละใช่
เฮ้ยเฮ้ย ตลาด
ณนนท์เจมีไนน์โฟร์ทคือโร
N F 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 อยู่นี่ N F อยู่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้มีหน้านี่มีหน้า
ที่มีหน้า
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว
แป๊บนึงนะ
เกือบแล้ว
พันกันแบบ